พาชมบอนสีที่ปลูกในพื้นดินนะคะ นี่กอนี้ เป็นกอที่แตก ออกใบแล้วก็ใหญ่ เยอะกว่าเพื่อนนะคะ กำลังสวย เดี๋ยวถัดมามาดูอีก นี่ก็กำลังออกใบต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามันสวยค่ะ โน่นสาดไปมันอยู่ตามพื้นดินทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก แต่ละรุ่นแต่ละระยะ เยอะอยู่ค่ะ โน่น <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ มาถ่ายไว้ เก็บไว้ดูค่ะ กำลังงาม กลางใบออกสีชมพูแดงๆ ขอบใบสีเขียว นี่ไม่ค่อยได้โดนแดดก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ใบใหญ่ขึ้นตัวนี้ ไม่ค่อยได้โดนแดด สีเขียวในขอบเลยเยอะ กำลังออก เนี่ย สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นบอนเก่า สะสมเอาไว้ เริ่มโตละ น้ำฝนมา เยอะอยู่ค่ะ <laughs> นี่เล็กนิดเดียวเองนะคะ <laughs> ปีนี้ฝนมาช้า แข็งแรงด้วยพวกนี้ บุกตากแดด โน่นตามขอบรั้วเลยนะคะ ท่านผู้ชม เยอะเลย ต้นไหนโดนแดดก็จะแดงมาก ต้นไหนไม่โดนแดดก็จะออกขาวๆ เนี่ย เขียวเยอะ เดี๋ยวมาดูในกระถางบ้าง ก็มีกับเขาอยู่หลายพันนะ แต่ไม่ค่อยจำสะสมเอาไว้ บอนสีพื้นบ้าน บอนสีเก่าแก่ เนี่ยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ย ต้นยังเล็กดูออกยาก อันนี้ ชายชลก็มีนะ มุมนี้เป็นมุมที่บอนต้นเล็กทั้งนั้นไม่ใหญ่นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ พอเอาไว้เป็นบอนที่ผ่าหัวนะคะ เห็นไหม ใบเป็นพริ้วเลยเนี่ย อันนี้ เขามีเชื้อจีน <laughs> กวนอูนาง พริ้วกวนอิมทั้งหลายนะคะ บอนเก่าแก่ อันนี้เจ้ากรุงเนี่ย เยอะเลยกำลังออกนะคะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวดูข้างล่างใบกำลังออกเดี๋ยวนะ น่ะกำลังแตกกอ น่ะ ฮกหลง ฮกหลงเนี่ย ใบนี้เกิดก่อน เกิดที่หลัง เดี๋ยวอีกสักหน่อยโต เดี๋ยวกัดสี อันนี้ก็เป็นบอน สี สียังไม่ออก ตรงนี้ก็เริ่มเป็นสีแดงแล้ว นี่เป็นบอนที่ผ่าหัวนะคะ ออกทุกหัวเลย ไม่เน่าไม่ตายสักหัว เนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรนางพริ้วดาบขุนแผนปนกันอยู่เนี่ย ใบสั้นใบยาว <laughs> เดี๋ยวจะได้ ติดตามดู เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ กวนอิม อันนั้นยังไม่กัดสีจำไม่ได้ ไม่รู้อะไรมันปนกันอยู่เยอะเลยในเนี้ย เป็นบอนสีที่ผ่าหัว ไม่ตายจักต้นนะคะ ประสบผลสำเร็จ เนี่ย โตเริ่มโตละ เนี่ยสวยไหมคะ
ใบสีเข้มมากเลยนะกระถางนี่ใบใหญ่แล้ว
ใบแหลมยาวเลยนะ ใบแหลมยาวเลย นี่ อันนี้ผ่าหัวออกหมดทุกหัวเลยนะ ทุกถุงเลยเนี่ย โอ้ยถ้าโตหมดนี้นี่ เอาไปใส่กระถางใหญ่เนี่ย จะสวยมากเลย รอเวลาอยู่เนี่ย บอนสีนี่คุ้มนะคะ ปลูกแล้ว มันสวยยิ่งกว่าดอกไม้ทั่วไปนานด้วยสีมัน แดงเลยนะเนี่ยทางกระถางเดียวกัน ถ้าใบเกิดก่อนสีก็จะเข้มขึ้นมาเห็นไหม อันนี้กำลังกัดสี สีสวยมากเลย ชอบ พวกเล็กๆยังดูไม่ออกนะนี่ เดี๋ยวเขาดูออก รอโตจักหน่อย สวยๆทั้งนั้นเลย ดูดิ ต้นเล็กๆยังดูไม่ออก ถ้าโตนี่จะสวยมากเลย รอดูตอนโต เก็บภาพไว้เป็นระยะค่ะ นานๆผ่านไปก็มาค้นดูเนี่ย บอนสีที่เราสะสมเอาไว้ อันนี้เป็นมุมหนึ่งของบอนที่ผ่าหัวนะ โตหมดประสบผลสำเร็จหมดเลยค่ะ ที่เคยลงคลิปมันแหละ ใครที่สะสมบอนอยากสะสมอยากลองผ่าหัวก็ลองผ่าลองดูนะคะ ได้หมดเลยเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นบอนที่ไม่ได้ใส่ตู้อบเลยนะ วางไว้ใต้ร่มไม้ถูกแดด ถูกแดด เดี๋ยวอันนี้ก็รอลุ้นเพาะเมล็ดอยู่ นะวางไว้ใกล้ๆกัน เมื่อกี้รดน้ำแรงไปหน่อย เป็นหลุมเลย ไม่รู้จะโตไหม <laughs> วันนี้ก็เท่านี้แหละนะคะ เก็บภาพไว้ดู ต้นไม่ใหญ่นะนี่ เล็กๆ <laughs> เพาะใส่แก้ว ติดหมดแล้ว เอาฝากใส่แก้วไว้